ดวงรายวันประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบหก สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แรมสามค่ำเดือนเก้าปีฉลู คนเกิดวันจันทร์ การงาน ความเอาใจใส่ในรายละเอียดทำให้คุณประสบความสำเร็จ การเงิน รายได้มีเข้ามาพอให้ชื่นใจบ้าง แต่ก็จะหมดไปกับเรื่องส่วนตัว ความรัก เอาใจใส่ดูแลคนรักฝ่ายเดียว แต่คุณก็เต็มใจที่จะทำให้ สุขภาพระวังปวดฟัน สีนำโชคสีเขียวและสีขาว เลขนำโชคเลขเก้าและเลขหนึ่ง คนเกิดวันอังคาร การงาน งานที่ทำอยู่มีการวางแผนไว้ลงตัวและราบรื่นดี การเงินมีเข้ามาเรื่อยๆ จะหมดไปกับเรื่องกินเรื่องเที่ยวเสียมากกว่า ความรักอาจเจอคนมีเจ้าของมาแอบชอบ สุขภาพระวังปวดข้อปวดเข่า สีนำโชคสีขาวและสีเขียว เลขนำโชคเลขแปดและเลขหนึ่ง คนเกิดวันพุธ การงาน งานที่รับผิดชอบสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี การเงินมีรายได้เข้ามาแบบไม่คาดคิดอาจเป็นลาภลอย ความรักได้พบรักกับคนหน้าตาดีมีฐานะ สุขภาพระวังปัญหาช่องปาก สีนำโชคสีชมพูและสีขาว เลขนำโชคเลขสอง คนเกิดวันพฤหัส การงาน งานมีเข้ามามากทำให้เหน็ดเหนื่อยกับงานที่ทำอยู่ การเงินมีรายจ่ายเยอะช่วงนี้แต่ก็ยังมีรายได้เข้ามาพอหมุนได้บ้าง ความรัก รักกันดีมีความห่วงใยซึ่งกันและกัน สุขภาพระวังปวดหัว สีนำโชคสีทองและสีดำ เลขนำโชคเลขหนึ่งและเลขเก้า คนเกิดวันศุกร์ การงาน งานที่ทำอยู่ยังไม่สำเร็จช่วงนี้ต้องรอไปอีกสักระยะ การเงินหมุนเงินไม่ทันต้องกู้เงินเพิ่ม ความรักไปกันไม่ได้อาจต้องเลิกราแยกย้ายกันไป สุขภาพระวังเจ็บขา สีนำโชคสีน้ำเงินและสีชมพู เลขนำโชคเลขเก้าและเลขสาม คนเกิดวันเสาร์ การงาน งานเข้ามามากมายทำแทบไม่ทัน การเงินเริ่มดีขึ้นมีโชคเข้ามาบ้าง ลงทุนได้กำไรดี ความรักแจ่มใสราบรื่น สุขภาพระวังเวียนหัว สีนำโชคสีครีมและสีส้ม เลขนำโชคเลขสี่ คนเกิดวันอาทิตย์ การงาน เหน็ดเหนื่อยต้องลุยอย่างเดียวถึงจะสำเร็จ การเงินพอมีรายได้เข้ามาบ้าง ระวังการใช้เงินไปกับสิ่งไม่จำเป็น อาจกลับมาเสียใจภายหลัง ความรักอาจมีปากเสียงทะเลาะกับคนรักด้วยเรื่องไร้สาระ สุขภาพระวังร้อนใน สีนำโชคสีขาวและสีดำ เลขนำโชคเลขสองและเลขศูนย์